วัสดีครับท่านผู้ชมลูกศิษย์หลวงปู่สวงทุกๆท่าน ท่านผู้ชมเคยได้ยินเรื่องของกายสิทธิ์หรือว่า ธาตุทนสิทธิ์ไหมครับ อย่างเช่นเหล็กไหลและคดต่างๆที่มีพลังลี้ลับแฝงอยู่ สิ่งเหล่านี้เป็นของจากธรรมชาติที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัว ต้นไม้ตายพรายก็เช่นกัน บางต้นบางกรณีก็สามารถนำมาทำเป็นมวลสารในการสร้างวัตถุมงคลได้เหมือนกัน คำว่าตายพรายในตำนานโบราณเล่าขานกันต่อกันมาว่า ต้นไม้ตายพรายจะเคยเป็นวิมานแห่งรุกขเทวดา และมีสิ่งลี้ลับคุ้มครองอยู่ เนื่องจากมีความเชื่อกันว่าต้นไม้ใหญ่ๆ สวยงามจะมีรุกขเทวดาสิงสถิตอยู่ แม้แต่ในคัมภีร์ในทางพระพุทธศาสนาก็ได้กล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ ทั้งในพระวินัยเกี่ยวกับการห้ามพระตัดต้นไม้ และในพระสูตรที่ว่าพระไปเจริญสมณธรรมใต้ต้นไม้ในป่าแล้ว เดือดร้อนถึงเทวดาที่มีวิมานอยู่บนต้นไม้ต้นนั้น ต้องลงมาอยู่ข้างล่าง เพราะคิดว่าอีกคงไม่นาน พระท่านก็คงจากไป แต่รอหลายวันพระนั้นก็ไม่กลับไปสักที รุกขเทวดานั้นก็เลยทำการหลอกหลอน เพื่อไล่ให้พระหนีไป ตนเองก็จะได้ขึ้นไปอยู่ในวิมานบนต้นไม้ต้นนั้นเหมือนเดิม ด้วยเหตุที่เชื่อว่ามีรุกขเทวดาอาศัยอยู่บนต้นไม้แบบนี้ เมื่อเทวดานั้นไปจุติที่อื่นจากต้นไม้ต้นนี้ไปแล้ว ต้นไม้บางต้นก็ถือว่าเป็นคู่บุญบารมีของเทวดาท่านนั้น ต้นไม้ต้นนี้ก็ไม่อาจอยู่ได้ จึงยืนต้นตายทั้งต้น หรือบางทีเทวดาผู้ที่มาอยู่ก่อนไม่ต้องการให้รุกขเทวดาหรือนางไม้ตนอื่นมาอาศัยอยู่ จึงใช้อำนาจทิพย์ทำให้ต้นไม้ต้นนั้นยืนต้นตายพรายไปก็มี ถูกฟ้าผ่าตายก็มี เพราะด้วยเหตุนี้บางตำราจึงเอาไม้ตายพรายนำมาเป็นมวลสารหรือแกะสลัก ปลุกเสกคาถาทำเป็นเครื่องรางของขลัง หรือเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างวัตถุมงคล ย้อนไปเมื่อเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือหนึ่งปีที่แล้ว หลวงปู่สวงท่านได้เข้าประทับทรง ท่านได้บอกผมว่า ร่างสังขารท่านนั้นอยู่ที่วัดไพรพัฒนา แต่ดวงใจท่านอยู่บนเขาลูกนี้ นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมหลวงปู่สวงถึงบอกให้หลวงพ่อเปรื่องมาสร้างวัดที่นี่ ผมและหลวงพ่อเปรื่องก็ได้ถามท่านว่าดวงจิตของท่านนั้นอยู่บริเวณไหน และมีลักษณะเป็นอย่างไร ท่านก็ได้บอกว่าสิ่งนั้นเป็นก้อนสีดำ ไม่มีใครสามารถพบเห็นได้หรอก ถ้าฉันไม่ให้ใครพบเห็นของสิ่งนั้นก็จะไม่มีใครได้เห็น สาเหตุที่หลวงปู่สวงท่านได้เล่าบอกเรื่องนี้ก็เพราะว่า หลวงพ่อเปรื่องได้พูดกับหลวงปู่สวงว่าอยากจะสร้างวัดนี้ให้เจริญเหมือนวัดไพรพัฒนา แต่ไม่มีทุนทรัพย์หรือมีเงินเหมือนวัดไพรพัฒนา หลวงพ่อเปรื่องกล่าวด้วยความน้อยเนื้อต่ำใจ หลวงปู่สวงก็เลยบอกหลวงพ่อเปรื่องว่าสังขารเราอยู่นั่น แต่ดวงจิตเราอยู่นี่ ขอให้หลวงพ่อเปรื่องอยู่นี่เน้นการปฏิบัติแล้วทุกสิ่งทุกอย่างจะค่อยๆมาเอง ตอนนั้นมีฟังกันอยู่สามคน สี่คนกับร่าง มีผม พี่หนูและหลวงพ่อเปรื่อง พี่หนูตายไปแล้วก็เท่ากับว่ามีคนที่รู้เรื่องอยู่สองคน คือผมและหลวงพ่อเปรื่อง ที่ผมไม่นับร่างทรงด้วยก็เพราะว่าเวลาหลวงปู่สวงท่านเข้าประทับทรง ร่างทรงจะไม่รู้เรื่องอะไรเลย และเมื่อหลวงปู่สวงท่านออกจากร่างที่ท่านเข้าประทับทรงแล้ว ร่างนั้นก็จะเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ร่างทรงนั้นถ้ารักษาศีลห้ามีจิตบริสุทธิ์ หลวงปู่สวงก็เข้าประทับทรงต่อไป แต่ถ้าจิตใจร่างทรงไม่สะอาดพอ หรือว่ามีกิเลสเข้าครอบงำ หลวงปู่สวงท่านก็อาจจะย้ายร่างทรงไปประทับร่างทรงอื่นๆแทน ดังเช่น ยี่สิบเอ็ด ปีตั้งแต่หลวงปู่สวงท่านละสังขารไป หลวงปู่สวงท่านได้เข้าประทับทรง ร่างทรงมาแล้วหลายคน ที่ผ่านๆมาหลวงปู่สวงท่านไม่ได้ยึดติดกับร่างทรงคนใดคนหนึ่งยาวนานตลอดไป เปรียบเสมือนคนเราใช้โทรศัพท์มือถือ ถ้ายังใช้ได้ใช้ดีไม่มีปัญหาก็ใช้ต่อ แต่ถ้าไม่ดีหรือมีปัญหา ท่านก็จะไปหาเครื่องใหม่ เครื่องอื่นมาทดแทน เมื่อหลวงปู่สวงท่านบอกผมว่าดวงจิตท่านอยู่ที่เขาลูกนี้ ผมก็พยายามสังเกตและพิจารณาดูหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่พบเห็นบนเขาลูกนี้ ก็พบว่ามีสิ่งหนึ่งที่แปลกตา คือมีเถาวัลย์ตายพรายลอยอยู่กลางอากาศ ที่ต้นไม้ใหญ่ข้างศาลเจ้าแม่ตะเคียน ส่วนอื่นๆของเถาวัลย์ได้ผุและหายไปหมดแล้ว ยังคงมีแค่ส่วนนี้เท่านั้นยังคงอยู่ และไม่ตกหล่นลงมายังพื้นดิน เพราะบังเอิญว่ามีเหล็กเส้นเกาะเกี่ยวเถาวัลย์ท่อนนี้เอาไว้ เมื่อพิจารณาดูจากขนาดของเถาวัลย์ที่เหลืออยู่นี้ ผมเห็นว่าเถาวัลย์ต้นนี้มีขนาดใหญ่และน่าจะมีอายุยาวนานหลายสิบปี เถาวัลย์ขนาดใหญ่ๆ ปกตินั้นจะมีส่วนที่เป็นหนวดเลื้อยไปเกาะและเกี่ยวโยงต้นไม้ขนาดใหญ่หลายต้น เพื่อเป็นที่อาศัยพึ่งพาขึ้นสู่ที่สูงบนอากาศ เพื่อรับแสงและเจริญเติบโต เหมือนดั่งคนเราทำการค้าขายก็ต้องอาศัยลูกค้ามากมายหลายคน ถึงจะค้าขายดีมีกำไร ทำให้ผู้ค้าขายเจ้านั้น เติบโตเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไป ครับทุกท่าน เถาวัลย์ขนาดใหญ่นี้ก็บ่งบอกเราว่ามีอายุมายาวนานหลายสิบปี ที่สำคัญก็คือตายพรายอยู่บนภูเขา ลูกที่หลวงปู่สวงท่านเคยปลีกตัวหลบลี้หนีผู้คนมาบำเพ็ญเพียรปลีกวิเวกยามท่านอยากจะอยู่คนเดียว พลังต่างๆของหลวงปู่สวงก็ย่อมจะมีอยู่ที่เขาลูกนี้ เพราะฉะนั้นเถาวัลย์ตายพรายที่ลอยอยู่กลางอากาศท่อนนี้ก็ย่อมจะมี พลังหลายอย่างแอบแฝงอยู่ จึงมีความเหมาะสมที่จะนำมาเป็นมวลสารเป็นส่วนหนึ่งในการจะสร้างวัตถุมงคลของหลวงปู่สวง ที่ผมทำการรวบรวมมวลสารต่างๆอยู่ และมวลสารพญาเถาวัลย์ตายพรายอันนี้ ผมก็ได้นำมาเก็บรักษาเอาไว้หนึ่งปีแล้ว ภูเขาจุดที่ตั้งเป็นวัดป่าพุทธอุทยานในปัจจุบันนี้ ถ้าท่านผู้ชมได้ดูภาพจากด้านล่างทางทิศตะวันตก ท่านจะเห็นว่าภูเขาลูกนี้มีลักษณะที่โดดเด่นหลายอย่างซ่อนอยู่ โดยเฉพาะภาพวิวที่มีน้ำมีภูเขาที่สวยงาม ดังในภาพที่ผมไปถ่ายมาให้ทุกท่านได้ชมอยู่นี่แหละครับ ภูเขาทั้งลูกนี้เป็นบริเวณวัดป่าพุทธอุทยาน ซึ่งมีหลวงพ่อเปรื่องเป็นเจ้าอาวาสและอยู่รูปเดียว บนเนื้อที่ ห้าร้อย ไร่ ภูเขาลูกนี้ยังมีลักษณะโดยรวมถูกต้องตามตำราศาสตร์ฮวงจุ้ยอีกด้วยนะครับ ฮวงจุ้ยเป็นภาษาจีนแต้จิ๋ว คำว่าฮวงแปลว่าลมหรือท้องฟ้า จุ้ยแปลว่าน้ำหรือดิน เพราะฉะนั้นคำว่าฮวงจุ้ยหมายถึงความสมดุลแห่งธรรมชาติที่เกี่ยวพันกับความเป็นอยู่ และสิ่งแวดล้อมกับชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ณบริเวณแห่งนั้น ฮวงจุ้ยนั้นแบ่งออกเป็นสองแบบ แบบที่หนึ่งคือฮวงจุ้ยคนเป็น หรือผู้ที่อยู่อาศัย เรียกว่าฮวงจุ้ยพลังหยาง คือพลังที่เคลื่อนไหว เช่น บ้าน สำนักงาน โรงงานเป็นต้น ที่สอง คือฮวงจุ้ยคนตาย คือหลุมฝังศพ ที่เรียกว่าฮวงซุย ซึ่งเป็นฮวงจุ้ยพลังหยิน พลังหยินเป็นพลังที่อยู่นิ่ง ส่วนพลังหยางเป็นพลังที่เคลื่อนไหว หยินกับหยางต้องสมดุลกัน ฮวงจุ้ยเป็นพลังงานธรรมชาติ ที่สามารถส่งเสริมให้ดวงชะตาของมนุษย์เราได้ดีหรือเลวได้ ฮวงจุ้ยหรือว่าทำเลที่ตั้งก็คืออันเดียวกัน อย่างเช่นสถานที่ตั้งร้านค้า ถ้าอยู่ในฮวงจุ้ยที่ดีหรือทำเลที่ดี ก็จะมีคนพลุกพล่านค้าขายดี ร่ำรวยไปเลย แต่ถ้าตรงนั้นอยู่ที่ทางสามแพร่ง เป็นฮวงจุ้ยที่ไม่ดี เป็นทำเลที่ไม่ดี การค้าขายร้านค้านั้นก็ยากที่จะอยู่ได้ เมื่อสถานที่แห่งนี้มีฮวงจุ้ยที่ดี มีองค์ประกอบครบแบบนี้ หลวงปู่สวงท่านจึงเลือกที่จะเข้าประทับทรง นั่งปรก ปลูกเสก เหรียญและมวลสารต่างๆ ที่อยู่ในรถผม ทะเบียน แปดศูนย์หนึ่งหนึ่ง สุรินทร์ กับพระลูกศิษย์คือพระอาจารย์บุญนำ เป็นเวลา สี่สิบห้า นาที การปลูกเสกในวันนั้น ครบถูกต้องตามตำราทุกอย่างดังนี้ หนึ่ง ฤกษ์ยาม คือวันเวลาที่เป็นมงคลในการทำพิธี สอง บายสีเครื่องเส้นไหว้และประรำพิธี สาม พราหมณ์ ผู้ที่ทำพิธีอ่านองค์การอัญเชิญชุมนุมเทพเทวดา สี่ มวลสารและวัตถุมงคลต่างๆที่จะทำการปลูกเสก ห้า ผู้มีพลังบุญบารมีสูง และมีฌานสมาบัติพลังจิตมานั่งปรกปลูกเสก นั่นก็คือหลวงปู่สวงท่านเข้าประทับทรงมา หก มีพระมีผู้คนจากหลายสถานที่จากทุกทิศมาร่วมพิธี เหมือนมีพลังบางสิ่งบางอย่างดึงดูดผู้คนมาด้วยความเต็มใจ ด้วยเมตตามหานิยม เจ็ด สถานที่มีลักษณะเป็นภูเขาที่สูงกว่าพื้นดินทั่วไป และถูกต้องตามตำราศาสตร์ฮวงจุ้ยทุกประการ แปด อักขระเลขยันต์หลวงปู่สวงท่านได้เขียนก่อนการทำพิธีนั่งเพ่งกสิณปลุกเสก สี่สิบห้า นาที ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พิธีการต่างๆ และเครื่องเส้นไหว้ ทุกสิ่งทุกอย่างผมไม่ได้ลงทุนจัดหาทุกอย่างมีมาเองดั่งเนรมิต เพราะว่าหลวงปู่สวงท่านเลือกในวันที่หลวงพ่อเปลืองจัดพิธีบวงสรวงพญานาคจึงมีทุกสิ่งทุกอย่างครบครัน หลวงปู่สวงท่านได้จุดธูปสิบหกดอกแล้วนั่งปรก เพ่งกสิณปลุกเสก เท่ากับว่านี่คือสิ่งที่มหัศจรรย์ เป็นการทำพิธีปลุกเสกที่ไม่ได้ลงทุนอะไรเลย แบบนี้มีที่ไหนครับ ใช่ไหมครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเหรียญหลวงปู่สวงรุ่นสมปรารถนาและมวลสารต่างๆ จึงมีพลัง ที่นำพาทุกสิ่งทุกอย่างมาให้เหมือนดังในการทำพิธีปลุกเสกครั้งนี้ มีคนจัดหาทุกอย่าง มาให้พร้อมสรรพ นี่จึงเป็นบุญบารมีของหลวงปู่สวงที่เราเห็นได้ชัดเจนด้วยตาของเราเอง ทุกอย่าง ที่อยู่บนรถผม ที่ท่านปลุกเสก สี่สิบห้า นาทีในวันนั้น ย่อมได้รับ พลัง พุทธคุณ พลังฌาน พลังบารมีจากหลวงปู่สวงอย่างแน่นอนแบบไม่ต้องสงสัยอะไรเลย ถ้าหลวงปู่สวงท่านไม่ได้ปลูกเสกในวันนั้น เมื่อมาถึงในวันนี้ ผมอาจจะไม่มีโอกาสได้มีสุดยอดเหรียญหรือ ว่าวัตถุมงคลและมวลสารที่ดีมีพลังครบแบบนี้ นี่แหละครับท่านผู้ชม มวลสารที่หลวงปู่สวงท่านปลูกเสกในวันนั้น ท่านต้องการให้ผม มีมวลสารเอาไว้สร้างวัตถุมงคล รุ่นสุดยอดของท่านในวันข้างหน้า มวลสารที่หลวงปู่สวงท่านเข้าประทับทรงมานั่งปลกเพ่งกสิณปลูกเสกแบบนี้ไม่สามารถหาได้อีกแล้ว คลิปนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ ท่านใดที่ได้ชมคลิปแล้วยังไม่ได้กดติดตามก็โปรดกดติดตามด้วยนะครับ และโปรดกดไลค์ให้กำลังใจผมได้ทำคลิปใหม่ๆมาให้ท่านชมอีกต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับทุกท่าน